สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักในเดือนพฤษภาคมของชาวมกรลัคนามกรนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้หรือเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนได้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะไม่ว่าสถานะในปัจจุบันระหว่างคุณและเขาจะเป็นอะไรกันนะอ่ะไปดูกันมาก่อน ขอไพ่พลังงานหลักนะฮะในดวงความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะมาก่อน สองดาบ อืม สองดาบคือ รูปนี้รู้สึกว่าจะวาดเป็นรูปหูนะ มันคือ สิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้รับรู้มามันอาจจะต้องพิจารณา อีกทีว่า ควรเลือกอะไรอ่ะ สองดาบไพ่แห่งความลังเลอยู่แล้วค่ะแล้วก็ ในชาวมกรในเวลานี้คุณกำลังสับสนนะ นะคุณกำลังสับสนว่าคุณจะเอาอย่างไรกับตัวเองดีไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคุณการงานการเงินสุขภาพแล้วก็รวมถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางท่าน เอ่อไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มีใครคาราคาซังอยู่ในชีวิตแต่ก็ดันมีอีกช้อยส์หนึ่งเข้ามาแล้วก็ลังเลอะค่ะว่า ว่าจะปล่อยไปดีจะปล่อยคนที่มีอยู่ในมือดีหรือว่าหรือว่าจะแบบ ยังเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆที่มีมาแล้วก็ปล่อยผ่านกับคนใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า สองดาบของมกรคืออะไรนะอ่ะ ไพ่ของคุณก่อนค่ะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไงคะมกร <coughs> มีไพ่พร้อม มีไพ่ปลายทาง อืม มีไพ่แจ็คพอต แล้วก็ มีไพ่ปกป้อง ในหน้าไพ่อ่ะเหมือนมันมันมาถึงจุดที่มันจะต้องจบสถานการณ์บางอย่างเรื่องราวบางอย่างเพื่อที่จะออกเดินทาง ไม่มีใครชอบการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะถ้าที่ที่คุณอยู่อ่ะ ในสถานการณ์ในความสัมพันธ์ก็ดีอ่ะมันอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลความสัมพันธ์ที่มันมีแต่การต่อสู้สู้รบปรบมือความสัมพันธ์ที่ มันมีระยะทางความสัมพันธ์ที่มันมีคู่แข่งหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีความรู้สึกว่า มันทิ้งมันร้างมานานไม่ได้มีใครมานานณจุดนี้มันเป็นจุดที่เหมือนแบบเลเวลของคุณน่ะค่า เอ็กซ์ พี ของคุณมันสูงมากพอแล้วอะ ที่จะทำให้ตัวคุณน่ะเดินหน้าออกไปแล้วก็ไปพบความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆมีไพ่แจ็คพอตขึ้นนั่นแปลว่าคราวนี้เนี่ยถ้าคุณได้มีโอกาสมีความรักอีกครั้งมันอาจจะเป็น ความรักที่ดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้ อืมเอาไปดูกัน นะคะว่าในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะชาวมกร <coughs> คุณรู้สึกไงกับเขาคะมกร ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา World บางท่านเจอชาวต่างชาติเนาะ มี World มี Moon มีไพ่หกเหรียญ อืม Chariot อืม เป็นรักทางไกลหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันมากๆก็ได้อะค่ะ คู่แข่งก็เยอะนะ Chariot เนี่ย เออ ห้าดาบ เก้าดาบ อืม เขารู้สึกไงกับคุณ อื้อหือ เสียงแบบจะไออะ เขารู้สึกไงกับคุณคะ ชาวมกร Magician Strength เก้าไม้ สามถ้วย <coughs> Hangman เจ็ดไม้ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ในส่วนของคนโสดถ้ายังไม่มีใครเข้ามาก็ว่าไป แต่ในส่วนของคนที่เป็นคนโสดแล้วมีคนเข้ามา คุณกำลังลังเลกับความสัมพันธ์นี้อยู่ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาได้จริงๆไหม ถ้าเขาดีเขาดีจริงไหม อืม เพราะว่าพอขึ้นไพ่ World The Moon ไพ่หกเหรียญ อะ ถ้าสมมติเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ <coughs> กึ่งๆมีการลองใจ ถ้าเราเป็นคนที่ต้องเปย์ เป็นคนที่จะต้องให้นะคะ พอมันมีไพ่ห้าดาบกับเก้าดาบขึ้นมาตรงนี้คุณเอะใจไว้ก่อนบางครั้งอะ บางครั้งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ขึ้นไพ่ปลายทาง อืม คุณอาจจะเป็นขุมทรัพย์สำหรับเขา แต่เขาไม่ใช่ขุมทรัพย์สำหรับคุณนะ แต่ถ้าในความสัมพันธ์นี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี คนคนนี้จะมาพร้อมที่จะให้คุณนะ มีทั้ง The World มีทั้งหกเหรียญ อืม มาพร้อมที่จะให้ มาพร้อมที่เป็นผู้ให้แต่ตัวเราเองอะ ด้วยความที่ชาวมกรอะ ก็เป็นธาตุดินค่อนข้างต่อสู้ดิ้นรนมาด้วยตัวเองค่อนข้างเยอะ พอมาเจอความสัมพันธ์ที่กลายจากผู้ เอ่อ ผู้รับ oh no กลายจากผู้ให้มาเป็นผู้รับบ้างอะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่วางใจว่าเราจะ จะเจอคนดีๆแบบนี้ได้จริงๆหรอ ประมาณนั้น อืม นะคะ มาดูหน้าไพ่ข้างล่างกัน ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่โอเคนะคะ ถ้าคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่โอเค เขา เขามีความรู้สึกได้ว่าเขาจะต้องใช้วาทศิลป์หรืออะไรหลายๆอย่างในการพยายามเกลี้ยกล่อมและพูดคุยกับคุณ แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณยังมีความลังเลแล้วก็ไม่ได้เชื่อทุกอย่างที่เขาพูดแบบเต็มที่ขนาดนั้นนะ แต่ใน part ของถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันโอเคที่มันดีแล้วเขาไม่ได้แบบตั้งใจมาหลอก มันคือการที่เขามีความรู้สึกว่าในเวลานี้เนี่ยเขาจะต้องหาวิธีในการที่จะเข้าหาคุณเพื่อที่จะพูดคุยสื่อสารกับคุณเพื่อที่รู้ว่า เขามาดีอ่ะเพราะคุณดูเป็นคนที่เหมือนแบบยังระแวงเขาอยู่สูงมากๆนะฮะมีเก้าไม้มี Hanged Man มีไพ่เจ็ดไม้ดูระแวงเขาดูไม่ไว้ใจเขาดูไม่ค่อยโอเคกับการเข้าหาของเขา ซึ่งเขาก็คงจะต้องต้องลุยต้องสู้อยู่ ในระดับหนึ่งเพื่อให้เพื่อให้ได้คุณมาในสถานะความสัมพันธ์นี้ให้ได้ อืมแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราก็ลองพิจารณาดูว่าในความสัมพันธ์นี้เราอยู่ในโหมดแบบไหนเพราะถ้ามันโอเคมันจะดีมากๆเพราะคนนี้เขาตั้งใจมาเป็นผู้ให้อะ แล้วคุณคือจะต้องอยู่ในสถานะผู้รับนะแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามเรากลายเป็นผู้ให้แล้วเขาเป็นผู้รับอันเนี้ยให้ระมัดระวังไว้นะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ในความสัมพันธ์นี้มันจะเบี้ยวมันจะหนีมันจะห่าง อืมปลามาได้งูก็มาได้ระวังด้วยนะอ่ะไปดูกันแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะชาวมกร ขอให้ชาวมกรลัคนามกรนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มี Devil อืม มี Devil มี The Fool โอ้อะไรหล่นลงมา มี Chariot พี่ค่อนข้างมั่นใจว่ามีโอกาสได้เจอกันหรือ มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ มีโอกาสที่จะเหมือนแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้ด้วยนะอ่ะ หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะแล้วไงอีกแนวโน้มความสัมพันธ์ Lovers อืม ห้าไม้ อืม หนึ่งดาบ ในหน้าไพ่นะในความสัมพันธ์เนี่ยการไปเที่ยวด้วยกันระหว่างคุณกับเขาการได้เจอกันมันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าในความสัมพันธ์นี้มันควรจะพัฒนาไปในทิศทางไหน คุณจะได้รู้ว่าคนเนี้ยมารักหรือมาหลอก มันชัดเจนมากเพราะว่าในบางเคสอะชาวมกรเราต้องยอมรับว่าพื้นดวงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ในจังหวะนี้มันจะเป็นจังหวะที่คุณสามารถเจอคนที่พัฒนาความสัมพันธ์ ผูกพันกันไปในระยะยาวได้แต่ในบางเคสอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะดึงคุณเข้าไปพัวพันกับเวอร์ชั่นเรา สองสาม คน ทำให้ต้องเลือกทำให้ต้องตัดสินใจว่าเราควรจะมีคนนี้ไว้หรือปล่อยอีกคนไปหรือเรากลายไปเป็นบุคคลที่สองบุคคลที่สามมีความสัมพันธ์หนึ่งหนึ่งหรือไม่อะไรเงี้ย ถ้ากำลังสงสัยอ่ะภายในช่วงที่พี่อ่านไพ่เนี่ยให้เวลาไปประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนคุณจะได้รู้นะอื ในกรณีที่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันจะเป็นลักษณะที่สุดท้ายคุณจะสะระตะและเข้าใจได้ว่าปัญหาในความสัมพันธ์นี้มันคืออะไรและหาบทสรุปจบได้ด้วยไพ่หนึ่งดาบตรงเนี้ย นะแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่อกันได้จริงอ่ะมันก็จะมันก็จะรู้ได้ว่ามันไปต่อได้ หรือมันไปต่อไม่ได้นะอ่ะ ไพ่แนะนำสิชาวมกร Judgment เรื่องบางเรื่องก็อาจจะถูกลิขิตไว้แล้วก็ได้นะคะ The Sun อืม สิ่งที่ถูกปกปิดปิดบังไว้จะได้รับการเปิดเผยนะ Temperance สิ่งต่างๆกำลังจะ โยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เด็กถือถ้วย อืม สองไม้ บางครั้งมันอาจจะหมายถึงสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมันมาถึงแล้วอะ มีไพ่เก้าดาบเกิดขึ้น สิ่งที่คุณหยุมหัวมาหลายวี่หลายวัน ไม่สบายใจมาตั้งนาน ไพ่ก็เลยบอกว่าบางครั้งอะ การไปเร่งมันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะทุกคนถูกลิขิตมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งว่าเราจะได้รู้เรื่องนี้เมื่อไหร่ ทราบเรื่องนี้เมื่อไหร่ ทิศทางหนทางนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหน คราวนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ ว่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ณวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้น ถ้าใครก็ตามที่รอคอยความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในที่แจ้งย่อมดีเสมอ มันไพ่ขึ้นมาบอกแบบเนี้ย เดี๋ยวคุณก็ได้ เดี๋ยวคุณก็รู้ คุณอาจจะกำลังสับสนว่าฉันควรจะทำยังไงดี ฉันควรจะรักใครดี ฉันควรจะเป็นยังไงดี ในเวลานี้คุณอาจจะสับสน แต่เดี๋ยวสักพักคุณจะได้คำตอบ พี่มองว่าอย่างนั้นนะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักในเดือนพฤษภาคมหรือเมื่อไหร่ก็ละ เออ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณกดเข้ามารับชมคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ